หยุดหยุดหยุดเลย หยุดหยุดตรงเนี้ย ไม่ต้องไปแล้ว
อ้าวจะหยุดทำไมแล้วเพคะ
เหนื่อยแล้ว
อ้าว
อ้าว แล้ว ไหนบอกว่าจะพาน้องทั้งสองน่ะไปหาเสด็จแม่ไงเพคะ
โอ้ยมีที่ไหนแล้วแม่นะแม่นะโหยเสียไปตั้งนานแล้วย่ะ
อ้าว
ที่พามาเนี่ยนะจะบอกให้นะพามาให้ไกลจากพระปิ่นทองเพราะว่าฉันเนี่ยหึง
หึง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็สวยขนาดนี้ไม่หึงมั้ง
หมายความว่าอะไรกันเพคะ
โอ้ยจะหมายความว่าไงอ่ะก็ไม่อยากให้อยู่ใกล้ไงเดี๋ยวพระปิ่นทองได้ไปแล้วฉันตายห่าเลยไม่ได้การหรอก
อ้าวแล้วท่านพี่จะมาหึงน้องทั้งสองด้วยเรื่องอะไรกันเหรอเจ้าคะ
ก็นั่นน่ะสิ
เนี่ย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะบอกให้นะฉันมีความลับแล้วก็ปิดบังไว้ไม่ให้ใครรู้แต่ฉันจะบอกเธอสองคนเพราะว่าฉันเห็นพวกเธอสองคนแล้วมันถูกชะตาฉัน
ความลับ
แต่จำไว้นะถ้าบอกไปแล้วเนี่ยนะต้องปิดเรื่องนี้เป็นความลับห้ามบอกใครเด็ดขาดถ้าบอกใครนะยี่เช็คไอ้ปากเน่าปากหนอนเลย
โอ้ย
อุ้ย
เออ ก็ได้ก็ได้เพคะ
ไม่บอกหรอกเพคะ
หม่อมฉันสัญญาว่าฉันว่าหม่อมฉันจะไม่บอกใครเลยเพคะ
ดีฉันจะบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยฉันเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายนะ
ฮะ
ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชาย
ใช่
เอ้า
เดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยวก่อนเพคะแล้วถ้าไม่ใช่ผู้ชายมาขอน้องทั้งสองทำไมล่ะเพคะ
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
อ้าว ก็บอกแล้วไงขอให้ไกลจากพระปิ่นทองจริงๆแล้วฉันน่ะเป็นผู้หญิงเนี่ย
เป็นผู้หญิง
ใช่ฉันไม่เคยทำอะไรใครเลย
ว้ายตะโถโถทิม
ชอบใช่ไหม
ชอบเพคะ
ชอบฉันหรือชอบใคร
เป็นบ่อยๆนะชอบแบบนี้
นี่จะบอกให้นะจริงๆแล้วฉันเนี่ยมีสามร่างในคนคนเดียวกัน
โอ้โหยิ่งไม่อยากจะเชื่อเลยเพคะ
อ้าวนี่มันคือความจริงนะยะหล่อน นี่อันนี้คือร่างที่สามเป็นมานพร่างที่สองน่ะชื่อว่ามานีรัตนาจริงๆแล้วเนี่ยมานีรัตนาเนี่ยนะเป็นผู้หญิงที่สวยมากแล้วก็เป็นเมียพระปิ่นทองแล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยนะ
โอ้
อ๋อ
ใช่
มีลูกด้วยกันด้วยเหรอเพคะ
ใช่เลย
พูดแบบนี้น้องทั้งสองเริ่มอยากจะเห็นแล้วเพคะ
อยากจะเห็นแล้วเพคะ
อยากเห็นใช่ไหม
ใช่เพคะ
แล้วเธออยากเห็นไหม
อยากเห็นเพคะ
ดีถ้าอยากเห็นก็ดีเดี๋ยวฉันน่ะจะแปลงร่างใช้เวทมนต์ของท่านอาจารย์น่ะแปลงมาจะได้รู้ว่าร่างที่สองสวยแค่ไหน
ถ้างั้นก็รีบแปลงเลยเพคะ
แต่จำไว้นะห้ามบอกใครนะ
ไม่บอกหรอกเพคะ
ไม่บอกเพคะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยไกลๆดู
นี่ต้องสวยมากๆแน่ๆเลย
จริงด้วยพี่สร้อยจะไปแล้ว
ว่าพางถอดแหวนจากนิ้วหัด เปลี่ยนหัดเป็นมณี งามเชิดชาย ให้ธิดาได้ยน
เพคะ
สกลกาย
ออนแอร์
เพื่อเคลื่อนคลายความรัก ที่ปิดบังเอ่ยดูนะดู
ตายแล้วพี่สร้อย มันจะมีแบบนี้จริงๆอยู่ด้วยเหรอ
เจ้าหนุ่มมานพ
พี่ก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันจันทร
เนี่ย ฉันว่ามันไม่มีหรอก
จริงๆแล้วนิทานหลอกเด็กทั้งนั้นแหละ
ก็จะถูกถอดร่างที่สามเป็นร่างที่สอง
ฉันว่าเขาโกหกเราแล้วหรือเปล่าพี่สร้อย
หนูแก้วมณีรัตนา
เราไม่ได้รู้จักเขานะจริงๆแล้วเนี่ยนิทาน
ก็ใช่
พบกับ
หลอกเด็กนะสิ
ไง
นางเอกผู้นำทีมงาน
ฉันว่าไม่มีจริงหรอก โกหกทั้งปวง
แล้วถ้ามีล่ะ
น้องน้ำเพชรอเนกราบครับ
ไม่มี
รับบท
เฮ้ย
เป็นร่างที่สองนามว่า
จันทร
หนูแก้วมณีรัตนา
โอ้โห บึบบับเชียว พี่สร้อย
แต่ก่อนสวยจังเลย
สวยจัง ว้าว
มีจริงๆด้วยพี่ไม่อยากจะเชื่อเลยจันทร
รูปที่สอง ของมณี
สวยจังเลยพี่สร้อย
เป็นนารี งามพัก น้องทั้งสอง
นะคะ
จงรู้จัก
ค่ะ
ในรูปรัก งามผ่อง เป็นเมียแรกของ พระปิ่น
มีคนแรกด้วย
เราอยู่ กิน ครองสุข จนตั้งครรภ์ มี ลูก
มีลูก
ให้ความสุข เราสอง มณีเป็นเมียเหนือใคร เป็นดวงหทัยปิ่นทอง
พี่มณีโอ้โห
สวยจังเลยจ้า
งามมากๆเลยเพคะ
โถดูสิเดี๋ยวก่อนน้องทั้งสองก็ชมพี่มากเกินไปแล้ว
พี่มณีรับรางวัลก่อนไหมคะ
รับรางวัลก่อนจ้า
เดินได้ไหมเพคะ
ได้อยู่จ้ะ
พี่สร้อย
ขอบคุณนะคะ
เป็นความจริง
ขอบคุณนี้ด้วยนะคะ
มันมีจริงๆพี่สร้อย
จันทร
โห
เริ่มกลัวแล้วนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวสิก็เนี่ยพี่มณีเขาบอกว่าเป็นเมียคนแรกของพระปิ่น
ใช่
ขอบคุณรางวัลจากเพจด้วยนะคะ
ทองแล้วก็เขามีลูกด้วยกันด้วยนะ มีลูก
นี่นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวรอพี่ให้พี่ทำมาหากินก่อนสักครู่นะจ๊ะ
ได้เลยเพคะพี่มณี
โทรนิดนึงครับ
พี่นุ่นพี่นุ่น
ริมนู้นด้วยครับของใครนะครับ